สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม ถ้าไม่อยากเสียนกอย่าทำสิ่งนี้นะครับผมคลิปนี้รวบรวมข้อมูลมาให้นะครับผมว่าถ้าไม่อยากเสียนกกรงหัวจุกนะครับผมอย่าทำสิ่งนี้พวกนี้นะครับผมก็มาฟังกันนะครับผมได้เรียงมาให้เป็นข้อๆนะครับผมอยู่ในสิ่งที่ห้ามทำนะประมาณนั้นนะรวมทุกข้อ มาลองฟังกันดูนะครับผม สิ่งแรกเลยนะครับผมก็คือทำกรงตกพื้นนะครับผม ทำกรงตกพื้นนะครับผมนกมันจะจำนะครับผมเวลามันเจ็บนะ ไม่ว่าทำกรงตกพื้นเดินชนกรง พวกนี้นกจำหมดนะครับผมปั้งเดียวเดินชนนะครับผมมันจำเลยนะครับผม ยิ่งแขวนที่เดิมที่โดนชนนะ มันจะจำมันจะดิ้นมันจะเหแล้วก็จะปรับให้นกดิ้นยากนะครับผมอันนี้ก็จำไว้ด้วยนะ ยิ่งทำกรงตกมันหนักกว่าเข้าไปอีกหนักกว่าเดินชนกรงอีกนะครับผมเพราะว่าทำกรงตกตรงไหนนะครับผมบริเวณนั้นมันจำแล้วมันจะกลัวไปเลยนะครับผม นกเป็นสัตว์ที่ไวต่อระบบ ประสาทนะครับผมแล้วก็ความจำดีนะครับผมเห็นตัวเล็กแบบนั้นนะครับผมจำดีมาก อันนี้เราก็ระวังไว้ด้วยระวังนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม นี้นะเป็นคลิปรวมนะครับผมถ้าไม่อยากเสียนกอย่าทำนะ อันแรกเดินชนกรงทำกรงตกแล้วต่อมานะครับผม คือการเทียบนกนะครับผมนกถ้าว่าไม่เป็นนกเก่งไม่ดุจริงสภาพร่างกายไม่ดีจริงการเอาไปเทียบณปัจจุบันมันสู้นะครับผมแต่พอสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันจะไม่สู้นะ พอกลับบ้านไป มันจะแพ้ตาบะภายหลังนั่นเองนะครับผม action ที่มาจากหลังการเทียบ ไม่ดีนะครับผมถ้านกไม่ได้เก่งจริงนกไม่ได้อายุจริง อย่าไปทำอันนี้ควรบอก คนเล่นใหม่ มันเข้า concept กับช่องผมอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า 2,000 นี้ผมเชื่อว่า เป็นมือใหม่มือใหม่ทั้งนั้นที่ทักมาเขาบอกว่ามือใหม่ทั้งนั้นนะครับผมก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมเลยมารวม ข้อที่ว่าถ้าไม่อยากเสียนกอย่าทำนะเดินชนกรงทำกรงตกนะแล้วก็ต่อมาก็คือการเทียบนก นั่นเองตอนนี้ก็ไป3อย่างเลยนะครับผมเทียบนกนี้อัตราร้ายแรงสูงด้วยนะครับผม บางตัวถึงขั้นไม่สู้เป็นเดือนเดือนนะครับผม ไม่นั้นเดี๋ยวบางตัวอาจจะเจอไม่สู้เป็นปีเลยก็มีนะครับผม สิ่งที่ไม่ควรทำถ้าไม่อยากเสียนกและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัดขนปีกเสียจริงๆนะ เคยมีเพื่อนผมนกตายนะครับผมเพราะตัดขนปีกนะ อันตรายเหมือนกันนะครับผมตัดขนปีกนกถึงขั้น เสียชีวิตเลยนะครับผมถ้าไม่อยากเสียนกอย่าทำคลิปนี้ผมรวมมาให้แล้วนะครับผม ได้เป็นความรู้นะครับผมสำหรับมือใหม่ก็ผมคิดว่าคลิปนี้ เป็นประโยชน์และก็ต้องการมากอยู่หลายคนอยู่นะครับผม ได้มีหลายคนขอมาก็จะมารวบรวมข้อมูลประมาณนี้ให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็มีโลกสื่อออนไลน์อินเทอร์เน็ตนะครับผมไม่จำเป็นต้องไป ยังไงอะไปเดาไปทดลอง ไปซุ่มเรามีโลกอินเทอร์เน็ตเราฟังได้นะครับผมเราทำงาน เปิดฟังไปฟังนะครับผมเราก็สามารถ ฟังได้นะ ความรู้สามารถเพิ่มได้โดยที่ไม่ต้องนั่งเปิดอ่าน คนไทยอ่านหนังสือไม่เกิน7บรรทัดอยู่แล้วนะครับผม เราก็ใช้วิธีมาเรานั่งฟังนั่งอ่านนะครับผมบางอย่างนะ บางอย่างเราก็ต้องใช้หูนี่เลยครับผมหูตา ฟังนะครับผมฟังดู และอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะมาเตือนนะครับผมเพิ่งดูคลิปเมื่อวานไป มีนก2ตัวนะครับผม ตาย เสียชีวิตเพราะว่ากล้วยบ่มแก๊สอันนี้ผมก็บอกตลอดนะ กล้วยให้เพื่อนๆดุมก่อนนะ กล้วยที่ว่าเขา ใส่แก๊สเข้าไปแล้วก็คลุมผ้ารอให้มันสุกนะครับผม แก๊สตัวที่เขาพ่นใส่เข้าไปมันจะเข้าไปอยู่ในกล้วยนะครับผม และนกกินไปนกก็ตายบางคนก็บอกว่าตายโดยไม่รู้สาเหตุ กล้วยก็ซื้อมาดีซื้อมาจากตลาดนั่นแหละครับผมกล้วยตลาดบางทีก็บ่มไม่สุก ให้สุกพร้อมๆกันนะครับผมเมื่อใช้แก๊สนะ มันจะสุกพร้อมๆกันพอสุกพร้อมๆกันทีนี้ก็กล้วยนั้นแหละได้ขายพร้อมกันนะครับผม คนกินไม่ตายเพราะคนมันตัวใหญ่นะครับผมแต่นกแบบเดียวดีสมอลเล่เลยนะครับผม อันนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมอย่ามองข้ามจุดนี้นะ ตั้งแต่ผมทำคลิปวันแรกเมื่อ2-3 เดือนกว่าที่แล้วนะ มันก็ผมก็บอกไปตั้งนานแล้วนะครับผมไอ้กล้วยบ่มแก๊สนี่อันตราย แล้วมาต่อกันนะครับผม ก่อนหน้านี้ไม่นานผมก็ได้บอกไปว่า อะโวคาโดเหมือนกันไม่ควรให้กินนะไขมันส่วนเกินมันเยอะนะครับผม มันมีสารที่ตัวนกไม่สามารถ พูดง่ายๆก็คือย่อยได้ นี้นะครับผมตายเยอะสุดนะครับผมนกกรงหัวจุกไข้ไม่หยุดนะ คือนกตากขนไม่ทันแห้งนะเอานกไปเล่นน้ำแล้วเก็บเข้าที่ร่มเร็วนะ ทีนี้ใต้ขนมันชื้นนกไปใช้ขนนะ ทำให้นกจามนกไข้แล้วก็ตายอันนี้เยอะมากนกกรงหัวจุกเจอแน่นอนนะครับผมไอ้ที่ว่าเอาไปเล่นน้ำแล้วก็เก็บเร็วนะครับผม ไม่เช็คไอ้ดีว่าขนมันแห้งหรือยังนะครับผมขนมันแห้งถ้าขนมันไม่แห้ง โดนน้ำเข้าจมูกเข้าปากทีนี้พอใช้ขนเรียบร้อยนะครับผมจะเกิดไอจาม ตามมานะครับผมเพื่อนๆได้แก้กันอีกนะ มาอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่อยากเสียนกนะการจับนกทำให้เสียนกเหมือนกันนะครับผมนกดิ้นนกแห่แล้วเราทำยังไงถ้าเราจับนกมาเช็คเพศแล้ว ไม่ให้นกกลัวไม่ให้นกดิ้น เราก็ใส่ถุงมือนะครับผมถุงมือผ้า จำไว้ว่าเป็นถุงมือผ้าถ้าเราจับมันจะไม่เจ็บถ้าเราจับมือเปล่านะครับผมขนจะหลุดหมดเลยนะครับผมทีนี้นกมันจะเกิดอาการไม่สู้ดีนะครับผม อันนี้เป็นผลเสียอันนี้เยอะนะถ้าเพื่อนๆจับมือเปล่า ให้เราไปซื้อถุงมือคู่10 บาทในตลาดนะครับผมที่เป็น ผ้านะ มันจะทำให้นกกรงหัวจุกของเราไม่ ตอนจับไม่เจ็บนะครับผมแล้วก็มันไม่สลัดขนมันไม่ทิ้งขนด้วยนะ จับด้วยมือเปล่าโดนอยู่แล้วนะอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผมว่าใช้ ถุงมือถ้าไม่อยากเสียนกก็ทำนะลงทุน10 บาทเองนะครับผม เพื่อที่ว่านกจะได้ปล่อยกรงกลับมาร้องต่อนะครับผม ต่อมานะครับผมก็คือยาในผลไม้นั่นเองนะ ที่ผมสอนปั๊มบอกตลอดนะครับผมว่าให้แช่น้ำนะแช่น้ำก่อนนะ เพื่อที่ว่านกจะได้ไม่โดนยานะครับผม อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่า นกกรงหัวจุกตัวเล็กนะตายเร็วตายง่ายเหมือนที่บอกนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก็มารวมไว้แล้วนะครับผม ไม่อยากเสียนกก็อย่าทำปริมาณนี้นะพวกนี้ที่บอกไปนะครับผมจะทำให้เสียนกทั้งหมดนะครับผมหลีกเลี่ยงพวกควันไฟควันบุหรี่ฟัน ยากันยุงทุกๆอย่างด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้นกได้รับ ความเสียหายทางระบบประสาททางระบบหายใจนะครับผมพยายามไม่นกได้กินฟ้าทะลายโจรด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะหาข้อมูลมา ฝากยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมช่องนี้นะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ